สวัสดีครับ นี่คือหมาที่ดุร้ายสุดในโลก จำหน้าเขาไว้ให้ดี คือหมาที่ดุร้ายสุดในโลก อย่าทำให้เขาต้องโมโหนะครับ อย่าลองดีกับเขาเป็นขาด ไม่ใช่เพื่อนเล่นมึงนะเว้ย กัดแม่ง อย่าทำให้กูอารมณ์เสีย นี่นะครับโฉมหน้าของ หมาที่โหดร้ายสุดในโลก อย่านะเว้ย จากกันไปด้วย รอยความโหดเขานะครับ แล้วพบกันใหม่ Dodoo